พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์พรีเมียม AT รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดเมืองไทย นั่นก็คือรุ่น PCX หนึ่งหกศูนย์ ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกันกับรุ่น PCX E เอช อี วี และเว็บ หนึ่งร้อยสิบ ไอ รถครอบครัวรุ่นยอดนิยมอันดับที่หนึ่งของประเทศไทย โดยก่อนหน้าการเปิดตัว สอง วันก็คือวันที่ ห้า มกราคม Honda ได้เชิญสื่อมวลชนร่วมทดสอบ PCX หนึ่งหกศูนย์ เป็นครั้งแรก และถัดมาวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Honda ก็ได้เชิญสื่อมวลชนร่วมทดสอบ PCX หนึ่งหกศูนย์ อีกครั้งหนึ่ง ในรูปแบบใหม่ ในแบบ Performance Challenge Test Riding ที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda กรุงเทพมหานคร ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า ขณะนี้นะครับ PCX หนึ่งหกศูนย์ ได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ ด้วยการทำสถิติการขายสูงสุดร่วมกับ PCX หนึ่งห้าศูนย์ ในเดือนมกราคม โดยมีตัวเลขสูงเกินกว่า หนึ่งหมื่น คันเป็นครั้งแรก โดยก่อนหน้านี้ PCX หนึ่งห้าศูนย์ นั้นมียอดขายระหว่าง แปดพัน ถึง เก้าพัน คันต่อเดือน แต่หลังจาก PCX หนึ่งหกศูนย์ วางตลาดไปแล้ว ยอดขายรวมกันทั้งสิ้นเกินกว่า หนึ่งหมื่น คัน ต้องบอกเลยครับว่ากระแสของ PCX หนึ่งห้าศูนย์ และ หนึ่งหกศูนย์ นั้นร้อนแรงเป็นอย่างมากในเวลานี้ เหตุผลสำคัญที่ทำให้ PCX หนึ่งหกศูนย์ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในเวลานี้ก็คือ ความเป็นพรีเมียม AT ที่มีดีไซน์หรูหรา สง่างาม โดดเด่นด้วยชุดไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี หก ดวง ข้างละ สาม ดวง พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล Daytime Running Light ที่ให้ความสวยงามเป็นอย่างมาก โดยในส่วนของเครื่องยนต์นั้นเป็นแบบ อี เอส พี Plus หรือ Enhanced Smart Power Plus พัฒนาขึ้นมาจากเครื่องยนต์ อี เอส พี ธรรมดาแบบ สอง วาล์วมาเป็น สี่ วาล์ว Single Overhead Camshaft มาพร้อมกับกระเดื่องโรลเลอร์ ลดแรงเสียดทาน ตัวดันโซ่ราวลิ้นแบบไฮดรอลิก ลดเสียงดัง ลดแรงสั่นสะเทือน และลดแรงเสียดทานได้เป็นอย่างดี มีการเพิ่มปริมาตรขึ้นไปจากเดิม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสามศูนย์หก ซีซี เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้าสองสอง ซีซี นั่นก็หมายความว่าปริมาตรเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหก ซีซี ครับ โดยเป็นการขยายกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้น ใช้ลูกสูบขนาด หกสิบ มิลลิเมตร ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม สองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ช่วงชักปรับสั้นลงจาก ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า มาเป็น ห้าสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร ลดลงไป สองจุดสี่ มิลลิเมตร และมีการออกแบบ piston oil jet ก็หมายถึงการฉีดน้ำมันเครื่อง หล่อลื่นใต้ลูกสูบ ให้ความแรงลื่นไหลกำลังไม่ตก และมีการระบายความร้อนที่ดีขึ้น โดย PCX หนึ่งหกศูนย์ รุ่นใหม่นี้จะมีแรงม้าที่เพิ่มขึ้นจากเดิม สิบสี่จุดหกเจ็ด แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเป็น สิบห้าจุดแปด แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดปรับเพิ่มขึ้นจาก สิบสามจุดสอง นิวตันเมตร มาเป็น สิบห้า นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที กำลังอัดก็ปรับเพิ่มขึ้นจาก สิบจุดหก ต่อหนึ่ง เป็น สิบสอง ต่อหนึ่ง เพลาข้อเหวี่ยงมีการเพิ่ม roller bearing ทางด้านขวาของเพลาข้อเหวี่ยง ท่อไอเสียก็มีการปรับใหม่ ลดแรงต้านภายในของไอเสียให้ลดลงไม่อั้น โครงสร้างเฟรมใหม่ น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงมากขึ้น ซึ่ง All New PCX หนึ่งหกศูนย์ รุ่นใหม่นี้จะมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ก็จะเห็นว่าทั้งแรงม้าแรงบิดปรับเพิ่มขึ้นทั้งสองอย่าง กำลังอัดก็เพิ่มขึ้น ลูกสูบก็ใหญ่ขึ้น จุดที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากของ PCX หนึ่งหกศูนย์ รุ่นใหม่นี้ก็คือ การติดตั้งดิสเบรกหน้าหลัง พร้อม เอ บี เอส ที่ล้อหน้า ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน ป้องกันล้อล็อก รถล้มได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้แล้วยังมีการติดตั้งระบบ เอช เอส ที ซี ก็คือ Honda Selectable Torque Control หรือ Traction Control นั่นเองครับ ระบบนี้เป็นการป้องกันการลื่นไถลของล้อหลัง เมื่อไหร่ที่ล้อหลังนะครับหมุนเร็วกว่าล้อหน้า จะมีการตัดการทำงานของเครื่องยนต์ทันที ซึ่งเซ็นเซอร์ของมันนั้นจะไวมากนะครับ ไวกว่า Forza สามห้าศูนย์ ด้วยซ้ำไป ผู้ขับขี่สามารถปิดเปิดได้ แต่ว่าเวลาสตาร์ทใหม่แต่ละครั้งนั้น มันจะเปิดออโต้ครับ ซึ่งระบบนี้นะครับเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานได้เป็นอย่างมาก เพราะว่ารถ AT นั้นเป็นการบิดคันเร่งอย่างเดียว เมื่อไหร่ที่บิดคันเร่งเผลอนะครับ แรงไปนิดนึงล้อหลังเกิดการลื่นไถลอาจพลาดพลั้งล้มลงได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นการมีระบบ Traction Control หรือ Honda Selectable Torque Control นั้นจะช่วยป้องกันล้อหลังลื่นไถลได้เป็นอย่างดีครับ จุดหนึ่งที่หลายคนยังไม่ทราบกันก็คือ การออกแบบชุดยางรองแฮนด์ใหม่ ทนต่อแรงดึง ทนต่อการฉีกขาด ลดแรงสั่นสะเทือน ลดแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีครับ รวมถึงการออกแบบวงล้อหลังขนาด สิบสาม นิ้ว ของเดิม สิบสี่ นิ้ว ยางหลังจะมีแก้มยางที่สูงขึ้น มีระยะยุบตัวที่มากขึ้น เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยหกสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ คนไทยขับขี่ได้อย่างสบายๆ ถังน้ำมันจุ แปดจุดหนึ่ง ลิตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลกรัม ซึ่งการทดสอบในครั้งนี้นะครับ เป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงระบบ Traction Control เวลาออกตัวแรงๆนะครับ ล้อหลังเกิดการลื่นไถล รถยังทรงตัวได้เป็นอย่างดี แม้ว่าพื้นจะลื่นเพียงใดก็ตามนะครับ ระบบนี้เพิ่มความปลอดภัยได้เป็นอย่างดีเยี่ยมครับ รวมถึงการทดสอบระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ชัดเจนมากครับว่าเบรกหน้าแรงแค่ไหนก็ตาม ถ้าเราไม่หักแฮนด์ซ้ายขวา รับรองได้ว่าไม่มีการลื่นไถลอย่างแน่นอนครับ และการทดสอบในวันนั้นก็มีการพิสูจน์เรื่องของความคล่องตัวในการขับขี่ โดยให้สื่อมวลชนได้แข่งขัน จับเวลาต่อรอบนะครับว่าขับขี่แล้วเป็นอย่างไร ใครทำเวลาได้ดีที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Honda PCX หนึ่งหกศูนย์ ที่สามารถทำยอดขายสูงสุดรวมกับ PCX หนึ่งห้าศูนย์ ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยมียอดขายทะลุเกินกว่า หนึ่งหมื่น คันต่อเดือนเป็นครั้งแรก เรื่องราวของ PCX หนึ่งหกศูนย์ จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ